สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ทักเข้ามาหาปุ๊ทางข้อความ เขามีอาการปวดหลัง แต่ว่าเขาเพิ่งเริ่มจะฝึกโยคะนะคะ วันนี้ปุ๊มีท่าโยคะมาแนะนำนะคะ ยังไงแล้วฝึกเท่าที่ไหวไปก่อน ยังไม่ต้องหักโหมมากนะคะ ค่อยๆยืดค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เราเตะขาขวาค่ะ ไปทางด้านข้าง ส่วนส้นเท้าซ้ายนะคะ เราวางไว้ระหว่างกลางนะคะ หายใจเข้าค่ะ เรากางแขนขนานกันกับลำตัว หายใจออกนะคะ เราบิดตัวค่ะ ไปทางด้านขวา เอามือขวานะคะไพล่หลังไว้ ส่วนมือซ้ายนะคะ เรา ก้มลงไปจับที่เท้า บริเวณหน้าแข้งนะคะ ค่อยๆก้มลงค่ะ ยืดหลังไปยาวๆ เอาเท่าที่เราไหวนะคะยังไม่ต้องก้มเยอะนะคะ ถ้าใครสามารถเอามือจับปลายเท้าได้ เราก็จับปลายเท้าแล้วงอศอกก้มลง ค้างอยู่ในท่านี้นะคะ สามลมหายใจ พยายามยืดเหยียดหลังไปนะคะ สาม หายใจเข้าออกนะคะ สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมา กางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะ คราวนี้หายใจออกค่ะ เราหมุนตัวมาทางด้านซ้าย เอามือขวานะคะ ขัดเข่าซ้ายไว้ ส่วนมือซ้ายวางไว้หลังสะโพก หลังตรงนะคะ บิดลำตัวค่ะ บิดไปนะคะ ตาเรามองข้ามไหล่ซ้ายไป ค้างท่าสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ หายใจเข้า กางแขนขนานกันกับลำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกค่ะ เราเอนตัวลงทางด้านขวา เอามือขวาจับต้นขาซ้าย ค่อยๆเอนตัวลงไปเท่าที่เราไหวนะคะ แขนซ้ายแนบใบหูไว้ ก้มลงเท่าที่เราก้มได้นะคะ ค้างท่าอีกสามลมหายใจ สาม สอง หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา กางแขนขนานกันกับลำตัวค่ะ หายใจออกเราค่อยๆผ่อนคลายท่านะคะ อย่างน้อยนะคะทำซ้ำสามรอบค่ะ ลองดูนะคะหายใจเข้าค่ะ หายใจออก เอามือขวาไขว้หลังไว้นะคะส่วนมือซ้ายถ้าจับปลายเท้าถึงจับปลายเท้าจับปลายเท้าไม่ถึงจับหน้าแข้งค่อยๆก้มลงค่ะงอศอกก้มลงยืดหลังไปยาวๆเราไม่จำเป็นต้อง รีบร้อนนะคะฝึกเท่าที่เราไหวไปก่อนสำหรับคนที่ ยังไม่ค่อยได้ฝึกโยคะแค่นี้ก็ถือว่าได้ยืดเหยียดหลังพอสมควรแล้วนะคะค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา กางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะ หายใจออกบิดเอวมาทางซ้ายเอามือขวาขัดเข่าซ้ายไว้ส่วนมือซ้ายวางไว้หลังสะโพกบิดลำตัวนะคะตาเรามองข้ามไหล่ซ้ายไป ค้างท่านะคะสามลมหายใจ จากนั้นนะคะหายใจเข้า กลับมาตรงกลางกางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะ หายใจออกมือขวาแตะต้น ขาซ้ายค่อยๆเอนตัวลงไป ทางด้านขวา ยืดทางด้านยืดสีข้างนะคะยืดลงไปยืดลงไปเท่าที่เราไหวตึงแค่ไหนเราค้างท่าไว้แค่นั้นนะคะสามลมหายใจ เราห้ามกั้นลมหายใจนะคะหายใจเข้าออก ไว้นะคะ จากนั้นหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา กางแขนขนานกันกับลำตัวค่ะ หายใจออกคลายแขนลงช้าๆยังไงแล้วอย่าลืมทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งนะคะอย่างน้อยค่ะทำข้างละสามรอบสลับข้างนะคะเป็นขาซ้ายส้นเท้าขวานะคะวางไว้ตรงกลางนะคะ ตรงกลางลำตัวค่ะ หายใจเข้านะคะเรากางแขนขนานกันกับลำตัวค่ะ หายใจออกค่ะบิดลำตัวมาทางด้านซ้ายมือซ้ายไพล่หลังไว้นะคะส่วนมือขวาเราค่อยๆก้มลง ก้มลง ถ้าเราจับปลายเท้าไม่ถึงเราก็จับที่หน้าแข้งค่อยๆงอศอกแล้วก้มลงเท่าที่เราก้มได้พยายามยืดหลังไปยาวๆใครจับปลายเท้าถึงเราก็จับปลายเท้านะคะค่อยๆงอศอกและก้มลง ค้างท่าสามลมหายใจนะคะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเองเราจะไม่กั้นลมหายใจค่ะ จากนั้นนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา กางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะ หายใจออกหมุนเอวมาทางขวา เอามือซ้ายนะคะขัดเข่าขวาไว้ส่วนมือขวาวางไว้หลังสะโพก บิดลำตัวนะคะตาเรามองข้ามไหล่ขวาไป ค้างท่าสามลมหายใจค่ะ จากนั้นนะคะหายใจเข้าค่ะ ยกลำตัวกลับขึ้นมากางแขนขนานกันกับลำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจออกเราเอนตัวลงทางด้านซ้ายเอามือซ้ายแตะต้นขาขวา ค่อยๆเอนลงไปเอนลงไป ยืดสีข้างนะคะ ยืดเท่าที่เรายืดได้ แล้วเราก็ค้างท่าไว้สามลมหายใจค่ะ หายใจเข้าออกไว้นะคะ จากนั้นค่ะหายใจเข้า กางแขนขนานกันกับลำตัวค่ะ หายใจออกคลายแขนลงช้าๆสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกโยคะมาก่อนเลยก็จะตึงมากๆเลยนะคะใครที่นั่งทำงานหรือว่ายืนทำงานนานๆที่มีอาการปวดหลังท่าเหล่านี้สามารถช่วยได้นะคะยังไงแล้วก็ลองฝึกกันดูเรามาฝึกกันอีกรอบหนึ่งนะคะหายใจเข้าค่ะ กางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะ หายใจออกบิดตัวนะคะบิดเอวมาทางด้านซ้ายมือซ้ายไพล่หลังไว้นะคะค่อยๆเอนลงทางด้านซ้ายถ้าใครเอามือขวาจับปลายเท้าซ้ายได้ก็จับปลายเท้าซ้ายนะคะงอศอกแล้วก้มลง ยืดหลังไปยาวๆก้มเท่าที่เราก้มไหว ไหวแค่ไหนค้างท่าไว้แค่นั้นค่ะ ใครจับปลายเท้าไม่ถึงก็เลื่อนขึ้นมาจับที่หน้าแข้งและค่อยๆก้มลงค่ะปูเชื่อว่าคนที่ไม่เคยฝึกเลยแค่นี้ก็ตึงแล้วก็ค้างท่าไว้ในจุดที่เราตึงนะคะสามลมหายใจ จากนั้นนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมา กางแขนขนานกันกับลำตัวนะคะ หายใจออกหมุนตัวค่ะหมุนเอวมาทางด้านขวา มือซ้ายขัดเข่าขวา มือขวาวางไว้หลังสะโพกหลังตรงนะคะเราค่อยๆบิด เอวตามองข้ามไหล่ขวาไปค้างท่าสามลมหายใจค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเองนะคะ จากนั้นค่ะหายใจเข้ายกลำตัวมา บิดลำตัวกลับมาตรงกลาง ซ้าย แตะต้นขาขวา เอนตัวลงทางด้านซ้าย เท่าที่เราก้มลงไปไหวนะคะ ค้างท่าค่ะสามลมหายใจ เราจะยืดสี่ข้างนะคะ ยืดเอวค่ะ อยู่กับลมหายใจเข้าออกของตัวเอง ทำเท่าที่เราทำไหว จากนั้นนะคะหายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ กางแขนขนานกันกับลำตัว หายใจออกคลายแขนลงช้าๆ อย่าลืมทำซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ปุ๊เชื่อว่า ฝึกไปสักพักหนึ่งนะคะ อาการปวดหลังก็จะดีขึ้น